เคยสงสัยไหมว่า สินค้าที่เราซื้อ ไม่ว่าสินค้าจะจากในประเทศหรืออีกซีกโลกหนึ่ง เดินทางมาถึงเราได้อย่างไร ทั้งเร็วและปลอดภัย คำตอบอยู่ที่ การจัดการระบบขนส่งสินค้า ระบบขนส่งสินค้ามีหลายรูปแบบเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น การขนส่งทางถนน เหมาะกับระยะใกล้ถึงปานกลาง คล่องตัวสูง การขนส่งทางราง ช่วยขนส่งสินค้าปริมาณมากได้ในราคาต่ำ การขนส่งทางน้ำ เหมาะสำหรับสินค้าขนาดใหญ่ ปริมาณมาก และข้ามทวีป การขนส่งทางอากาศ เร็วที่สุด เหมาะกับสินค้าที่มีมูลค่าสูงหรือเน่าเสียง่าย ทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อให้สินค้าถึงจุดหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่เศรษฐกิจโลกขับเคลื่อนด้วยการค้าและโลจิสติกส์ การขนส่งสินค้ากลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเชื่อมโยงผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย และผู้บริโภคเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะในระบบห่วงโซ่อุปทานที่มีความซับซ้อน การบริหารจัดการด้านการขนส่งต้องอาศัยความแม่นยำ ความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ หนึ่งในการขนส่งที่ได้รับความนิยมและเป็นมาตรฐานทั่วโลกคือ การขนส่งด้วยคอนเทนเนอร์ ซึ่งตอบโจทย์ด้านความสะดวก ความปลอดภัย และการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี โดยสามารถใช้งานได้กับพาหะทุกประเภท ทั้งทางเรือ ทางถนน และทางราง คอนเทนเนอร์มีหลากหลายรูปแบบ เพื่อรองรับลักษณะสินค้าและการขนส่งที่แตกต่าง โดยสามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง Dry Container ตู้คอนเทนเนอร์แบบแห้ง ใช้สำหรับสินค้าทั่วไป เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ ชิ้นส่วนเครื่องจักร เป็นตู้ปิดทึบ ป้องกันฝุ่นและฝน ขนาดมาตรฐานคือ ยี่สิบ ฟุต ถึง สี่สิบ ฟุต Reefer Container ตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิ สำหรับสินค้าที่เน่าเสียง่าย เช่น อาหารสด ผลไม้ แช่แข็ง ยา เวชภัณฑ์ มีระบบทำความเย็นในตัว ต้องเชื่อมกับแหล่งพลังงาน Open Top Container ไม่มีหลังคา เหมาะสำหรับสินค้าที่มีความสูงเกินมาตรฐาน เช่น เครื่องจักรขนาดใหญ่ ใช้ผ้าใบคลุมด้านบนแทนหลังคาเหล็ก Flat Lock Container ไม่มีผนังด้านข้างและหลังคา เหมาะสำหรับสินค้าขนาดใหญ่ หรือสินค้าที่ต้องใช้เครนยก เช่น ท่อน้ำ เหล็กเส้น โครงสร้างขนาดใหญ่ ห้า Tank Container สำหรับขนส่งของเหลว เช่น น้ำมัน เคมี หรือของเหลวอันตราย โครงสร้างแข็งแรง ทนต่อแรงดัน การจัดเรียงสินค้าในคอนเทนเนอร์ หนึ่ง กระจายน้ำหนักให้สมดุล น้ำหนักต้องกระจายทั้งด้านซ้าย ขวา และด้านหน้า ด้านหลังของตู้ สอง วางสินค้าที่หนักไว้ด้านล่าง ป้องกันไม่ให้สินค้าที่เบาเสียหายจากน้ำหนักกดทับ สาม ลดช่องว่าง ใช้วัสดุกันกระแทก หรือจัดวางสินค้าเสริมให้เต็มพื้นที่เพื่อป้องกันการขยับ สี่ คำนึงถึงประเภทสินค้า ของเหลว สินค้าที่แตกง่าย และสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิ ต้องจัดแยกและวางในตำแหน่งที่เหมาะสม
สรุปการจัดการระบบขนส่งสินค้า การจัดการระบบขนส่งสินค้า คือกระบวนการวางแผน ควบคุม และประสานงานทุกขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งให้การขนส่งมีความรวดเร็ว ปลอดภัย ตรงเวลา ลดต้นทุน และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า รวมถึงการเลือกวิธีการขนส่งที่เหมาะสม การบริหารเส้นทาง และการประสานงานระหว่างผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสนับสนุนการเติบโตของการค้าและเศรษฐกิจโดยรวม
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาภายใต้การดูแลและคำแนะนำ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โสรัตน์ มงคลมะไฟ อาจารย์ที่ปรึกษา ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ ทีมงาน และแหล่งข้อมูลทุกท่าน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม ขอบคุณค่ะ